รถตู้คอมมูเตอร์เครื่อง สองพันห้า นะคะ
ครับผมไปได้
อาการก่อนมาเป็นไงบ้างพี่
อาการก่อนมาคือคลัตช์มันหมด
คลัตช์ลื่นเนาะ
เข้าเกียร์ยาก
ตอนนี้หลังยก เดี๋ยวลองเหยียบคลัตช์แล้วเข้าดูทุกเกียร์เลยค่ะว่าเข้าเกียร์ง่ายไหม
เข้าได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคลื่นครับผม
เปิดประตูหน่อยค่ะ เดี๋ยวถามต่อหน่อย <laughs> ติดโบกรถ มีเสียงดังไหมพี่ เดี๋ยวลองเหยียบแช่ไว้เลย เหยียบ
ไม่มีเงียบครับ
ปล่อยค่ะพี่ ปล่อยค่ะ เหยียบค่ะ ปล่อยค่ะ ไม่มีเสียงดังนะ
ไม่มีครับ
นิ่มไหมคะ
นิ่มนิ่มกว่าเก่า
สั่นไหมพี่ เดี๋ยวลองเดินหน้าถอยหลังดูเลยค่ะ ว่าสั่นไหม สั่นไหมคะ
ไม่มีสั่นครับ
ทำไมถึงเลือกร้านนี้คะ
เห็น
เคยพาเพื่อน เคยมากับเพื่อนแล้วครั้งหนึ่ง
เคยเออเคยมากับเพื่อนลองใช้ดู
แล้วโอเคก็เลยเอารถตัวเองมาทำใช่ไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับ
มาจากแถวไหนคะ
ไปจากสมุทรปราการ
มีอะไรอยากบอกต่อลูกค้าท่านอื่นไหมคะ
ท่านใดที่สนใจอยากจะติดตั้งคลัตช์ใหม่ขอเชิญครับ โอเค เยี่ยม
ค่ะ